ทำไรอ่ะ ยกถ้วยซดเลยเหรอ อร่อยมากเลยเหรอ โอ้โห ยกถ้วยซดน้ำเลย อร่อยมากเลย <laughs> พอแล้ว สวัสดีจ้า
ครับ
สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะจ้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วในช่องเอ๋ทำกินกินได้แซ่บเสยมื้อนี้มาพ้อกันกับแม่เอกับ
อุ๋มอิ๋ม
น้อง
น้องปูโต
น้องโฟโต้ มื้อนี้เพได้มาม่าเผ็ดเกาหลีจ้า แล้วก็ ไก่ทอดเนาะ น่องไก่ทอดแล้วก็ ไก่ป๊อป อันนี้แม่เอทอดเองเนาะจ้ะก็สิบ่งามสีสันก็สิบ่งามปานใดเนาะจ้ะเฮ็ดเองเอาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันจ้า
เค
โอเค <laughs> ไหนของโต้อยู่ไหน
นี่
มึงของเพิ่นเพิ่น <laughs> อยากมากินกับโมดิเดี๋ยวนี้
ว้าว
หนูเอาไก่ป๊อปไหมลูก อ่ะไก่ป๊อปหนูนี่นะตรงนี้นะโอเคไหม
กินน้ำแน่
มาเด้อครับ
พี่น้อง
พี่น้องพี่น้อง นี่เห็บพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมันบอกนะ คักเด้อเนี่ย
น้อง
แซ่บๆเด้อพี่น้อง แซ่บๆเด้อครับ กินไก่ด้วยลูกกินไก่ด้วย ผักสลัดบะหมี่จ้ะมันพี่น้อง
ป้า
ได้ต้นหอมผักชี แตง บ่ได้ไปตลาดจ้ะมันบ่มีตลาด สลัดก็บ่มี ไก่เอา กรอบ อร่อยไหมครับไก่ป๊อป
อร่อย
อร่อย เผ็ดเหรอโอ้ยเมื่อกี้มันนั่นอยู่ตรงนี้เนาะมันเลยเผ็ด ตายแล้ว ไม่เช็ดให้ เผ็ดก็กินน้ำอ่ะ ไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอก
เผ็ดก็กินน้ำ
อ๋อกินน้ำ แม่ลืมว่าแม่เอาไปใส่ตรงนั้นแล้ว อ่ะ โดด เอาเป็นสีม เอาหลอดมันหลุด อ่ะกินต่อ เผ็ดก็กินน้ำ
เอ็มร้อง เอ็มร้องไห้เหรอ
กินไม่ร้องไห้หรอก มันกับแตงอะแซ่บนะ
น้อง แซ่บๆน้ำกันจ้า
พี่น้องแซ่บๆน้ำกันด้าเห็นปะ มันเบาเป็ดคัก
น้อง นี่ อะไร
ขัดแตงด้วย ถูกป่ะ ล้างหน่อย อร่อยไหม ทำไมไม่กินล่ะ กลัวเผ็ดเหรอ
พี่น้อง
<laughs> เราออกนะ แตง แตง เผ็ดตรงไหนเนี่ย อ่ะ พอก่อน มันเตรียมน้ำมาเป็น <laughs> กระติก คือเธอแลนไปหาน้ำ มันเตรียมน้ำพร้อมแล้วจ้ะ
แม่เอกกินอันนี้ด้วย
อะไรครับ
กินอันนี้ด้วย แม่เอกกินอันนี้ด้วยได้แข็งแรง
เส้นกินมาม่า
แม่เอกกินแม่เอก
เส้นกินมาม่าจ้ะเนี่ยกินเร็วขนาดเลยกินมาม่า
แม่เอกกินอันนี้ด้วย
อะไรครับครับอันอ่ะ
อ่ะ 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 ไม่รู้อ่ะ เจอมาก โอ้ย
โอ้โห เซียนมาม่าครับ <laughs> เพื่อแป๊บเดียวหันมาเบิดเลย ผักบ่กินได้เลย แซ่บไปด้วยนะ ไปบ่ค่อยได้กิน มันจะเล็กหน่อยจ้ะ กินดีดีเนี่ย กินกับทุกมื้อมาม่าเกาหลีเพิ่นเนี่ยมาม่าเกาหลีกับมาม่าธรรมดา มากินมาม่า มากินหลายก็เลยชวนถ่ายคลิปซะกินมาม่าเกาหลีซะ อันนี้เอาผสมกันเผ็ดคูณ2กับเผ็ดธรรมดา มันก็บ่เผ็ดปานใดนะ ไม่เป็นไรลูก แซ่บอยู่ ลำไยเหรอ หมดไปเปิดเนาะ
จะไม่เอาจริงแบบนี้
อะไร
ลำไย
ของหวาน
อันนี้เอาจริงไหม เดี๋ยวไหม
ทิ้ง
เอา ไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดเลย
ไหน
ป้อนด้วย ป้อนด้วยแตงนะ แม่ป้อนแม่ด้วย
เผ็ด
ป้อนแม่ด้วย
เผ็ด
กินด้วย
เผ็ด
อ้าว
เผ็ดอะ
อะไรเนี่ย
เผ็ด
เผ็ดเหรอ
ใช่
เอาอีกแล้ว
เผ็ด
น้ำอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> จับ
พี่น้อง นี่
นี่ เผ็ดซะเนาะ <laughs> เอ้า
อืม
<laughs> อร่อยไหม
อ๋อ
แซ่บบอกแซ่บ
พี่น้อง
แซ่บคัก
แซ่บครับ
มาเด้อครับ มาเด้อครับ
จะครับ
เอาละจ้ะ
ทำไมเอานี่ไปด้วยอ่ะ
กินลำไยจ้ะ
ทำไมเอานี่ไปด้วยอ่ะ
เอามาลองเฉย
ๆทำไมลองทำอะไรอ่ะ
ให้มันสูง
เป็นถุงถุง
ครับ
ให้มันถุงถุงตัวไหนเหรอ
มากินไก่มันเบิด
พี่น้อง
เอาละจ้ะพี่น้อง
พี่น้อง
เบิดแล้วเนาะกินไวขนาดเลยแบบมีเซียนเนาะแต่มีเซียนกิน <laughs> ไม่หันมาแป๊บเดียวเบิดเลย <laughs> น้องพ่อโตก็กินของเราก็สิเบิดแล้วล่ะ เรากินนั่นก่อนหน้านี้เราก็กินมาหลายแล้วจ้ะ จ้ะจั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะ ช่วงนี้แม่เอก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะก็ยากหลายอย่าง จั่งใดก็ฝากพี่น้อง อย่าลืมเด้อจ้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ มื้อนี้แม่เอก็ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีครับลูก บ๊ายบายจุ๊บ ทำไรอ่ะ ยกถ้วยซดเลยเหรออร่อยมากเลยเหรอ โอ้โหยกถ้วยซดน้ำเลยอร่อยมากเลย <laughs> พอแล้ว